สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาเฮ็ดเมนูกำลังดังพี่น้องเอ้ยยำมะนาวกุ้งสดนะครับผมซอยมะนาวเป็นแว่นๆนะครับผมใส่บักพริกผงลงไปแอนใส่ข้าวคั่วลงไป แอนใส่น้ำบักขามลงไปนิดนึงแอนใส่น้ำเชื่อมลงไปนิดนึงแอนใส่พริกสดลงไปนิดนึงแอนใส่น้ำปลาร้าอีสานพาสวบลงไปสองสามช้อนก็ใส่ลงไปนัวหักนัวแน่กระดอกกระเดือว้าย แอนผงชูรสนิดนึงแอนโคเล่โคเล่โคเล่ให้เข้ากันอุ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย แอนใส่กุ้งสดลงไปเลย แอนโคเล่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 โคล็อกโคเล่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 แอนได้ที่แล้วก็เทลงถาดแอนสแต็กมาที่นี่ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับพอกันรายการอีสานพาสวบเห็นเขาเห็ดนะครับผม ยำมะนาว กุ้งสดพันวะ พอเฮ็ดแล้วซิมเบิงกับอืมโอเคอยู่เลยพี่น้อง ดู เดี๋ยวซิมเด้อ อือหือ อืม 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 อารมณ์มันสิคล้ายๆแบบ ยำมะม่วงว่าซั่น เปลือกมะนาวมีประโยชน์นะฮะ แล้วก็ห่อเลย อืม อื้อหือ อืม ใส่ปลาร้า ใส่ปลาแดกอีน้ำภาษาอีสานผสม อืม มันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งอืม อืม เอ้ย อืม อื้อหือ อืม มะนาว อืม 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 ไม่สมแล้ว เพิ่มตาล มะขาม เอาแดกได้หลาย แซ่บเองแหละ อื้อหือ อืม มะนาวสดๆ อื้อหือ อืม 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 สมได้ใจ มันตั้งคือเบิ่ง อืม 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 อ่า สมคักสมแน่พี่น้องเอ้ย